ด้ามด้ามด้าม อ้าว สวัสดีครับ สวัสดีวันเสาร์ตอนเย็นๆนะครับ ตอนนี้ก็สี่เกือบห้าโมงแล้วนะครับ เหลืออีกสิบห้านาที ครับผม วันนี้ช่างแกะนะครับ มาอีกตามเคยนะครับ เอาของสวยๆงามๆนะครับ แปลกๆมานำเสนออีกแล้วนะครับ เอามาให้ อ่าพี่น้อง เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับนะฮะ ก็เป็นมีดนะฮะ เป็นมีดโบวี่กับมีดกุลคานะครับ ด้ามเขากวางนะครับนะฮะ ด้ามเขากวางกับด้ามไอ อ่ะมาอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ด้ามเขากวางกับด้ามด้ามอ่าด้ามกระดูกกระดูกขาอูฐนะครับ อันนี้ อันนี้จะเป็น มีดโบมีดจิมโบวี่นะครับ ขนาดใหญ่นะครับนะ มีดจิมจิมโบวี่แบบ แบบในหนังนะครับเนี่ยนะ แบบนี้เลยครับ แบบรุ่นแรกๆของของโบวี่นะครับ เอ่อพี่ๆเคยดู หนังเรื่อง อาโลอาราโมหรือเปล่าครับเนี่ยครับพระเอกเขาใช้เนี่ยดวลกับปืนนะฮะ <laughs> ชนะปืนนะฮะเนี่ย จิมโบวี่เล่มแรกๆของของตระกูลจิมโบวี่แล้วครับ มันจะเป็นลักษณะนี้ครับ ใบจะกว้างนะครับนะหลังจะ drop ลงหน่อยครับ ปลายแหลมนะครับ ด้ามเป็นเขากวางนะฮะนะฮะแล้วก็กาดก็เป็นทองเหลืองแบบนี้นะครับ อันนี้นะ อันนี้เป็นเขากวางนะครับ เขากวางใหญ่นะครับเนี่ยฮะดูผมถือเนี่ยครับ เขากวางม้าขนาดใหญ่เลยนะครับ เนี่ยครับทำได้สวยงามมากครับ มีอยู่สองเล่มอันนี้นะฮะ จิมโบวี่เขากวางใหญ่นี่มีอยู่สองเล่มนะครับนะ อันนี้ก็อันนี้อันนี้เป็นไอ้กุกุลขานะครับ กุลขา กุลขาเขาเขาโค้งนะครับ อันนี้กาดทองเหลืองนะทำได้เนียนมากครับรุ่นนี้นะฮะ ก็เหมือนกันอันนี้เป็นเป็นเป็นอีเนปนะฮะเป็นอีเนป อีเนปผสมผสมกูกุลขานั่นแหละนะโค้งๆเหมือนกันนะฮะ ครับ อันนี้ก็เป็นอีเนปนะฮะอีเนป อ่าอีเนป กำลังเหมาะมือเลยครับ อีเน็ตแปดนิ้วนะอีเน็ตแปดนิ้วอันนี้ยาวสิบสองนิ้วนะครับ อันนี้ยาวกี่นิ้วนี่ ตัวนี้ อ่าตอนนี้สิบนิ้วนะสิบนิ้วนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็น นี่นะครับเป็นเป็นโบวี่นะครับโบวี่ โบวี่ไอ้ด้ามมันนี่ไม่ใช่งาช้างนะอย่าเข้าใจผิดนะอ่าอันนี้จะเป็น อันอันนี้เป็นไอ้ กระดูกกระดูกขาของอูฐนะครับนะกระดูกขาอูฐนะครับสวยงามเลยครับอันนี้นะ อ่ามาจากตะวันออกกลางนะครับไอ้กระดูกพวกนี้นะครับก็เหมาะมือเลยครับสวยเลยครับอันนี้นะ ชุดนี้นะครับหนึ่งสองสามสี่นะฮะยังยังถ้าถ้าสั่งมานะครับรออีกสักพักหนึ่งนะครับนะผมยังไม่ได้ทำฝักนะครับ ยังไม่ได้ทำฝักนะฮะถ้าซื้อซื้อแล้วก็รออีกประมาณสักสามสี่วันจะทำฝักฝักก็จะออกแนวนี้นะครับนะเป็นไม้สักลงดำอย่างเงี้ยครับพันเชือกแบบนี้ฮะนะ ไอ้พวกนี้นี่มีฝักอีกละนี่นะครับผม แล้วก็ ไอ้ บอกราคาก่อนนะไอ้โบวี่นะฮะ โบโบวี่ไอ้ โบวี่ไอ้ ขาไอ้ ขาอูฐเนี่ยกระดูกอูฐนะฮะโบวี่กระดูกอูฐนะฮะราคา อันนี้สิบสองนิ้วนะครับเหล็กแบริ่งนะครับสันหนา สันหนา หกมิลขึ้นไปนะครับหกถึงแปดมิลขึ้นไปเนี่ยกาดทองเหลืองนะครับอันนี้ทำแบบของนอกเลยว่างั้นนะอ๋อ ผมว่าสู้ของนอกได้เลยนะครับเรื่องความ ปานี่สวยงามนะครับนะผมว่าสู้ของนอกได้เลยแหละครับผมทีมงานของผมนี่ชั้นหนึ่งเหมือนกันนะครับไอ้พวกนี้นะ ก็ใช้เวลาทำก็ นานเหมือนกันนะครับอันนี้นะ ตอนนี้สี่พันนะเล่มละสี่พันนะนี่นะ เล่มละสี่พันอันนี้แบบจิมโบวี่เนี่ยเล่มละห้าพันเขาเขากวางใหญ่นะครับ บางทีคราวที่แล้วนี่ผมขายหกพันนะครับนั่นนะนี่หกพันนะครับแต่ว่าชุดนี้ผมจะขายห้าพันครับต้อนรับปีใหม่นะครับพี่ๆอยากจะซื้อของขวัญให้กับตัวเองนะครับ ให้เป็นรางวัลชีวิตนะครับถ้าชอบมีดชอบอะไรนี่ก็สั่งซื้อมาได้ครับมีแค่สองเล่มนะ รุ่นนี้นะครับพวกนี้ก็จะเป็นถ้าชอบแบบ เอ่อ curve สวยๆนะครับโค้งเว้าเข้ารูปทรงดีๆก็เอาแบบนี้ไปนะครับมีมีละ อันนี้ก็มีฝักมีอะไรส่วนตัวนี้ไม่ต้องถามนะครับตัวนี้นะอันนี้มีเจ้าของแล้วนะนี่นี่ของพี่ฮานนะครับ ของพี่ฮานแกเป็นตำรวจสากลนะครับนะฮะอยู่อยู่เป็นตำรวจของของจีนนะครับนะ อยู่อยู่อยู่แผนกไอ้เนี่ยครับ ตรวจคนเข้าเมืองอะไรพวกนี้นะ
เอาเอาออกมาให้ดูหน่อยครับเออ
มีงามก็ ก็เหมือนกันนะฮะใบมีดเหมือนกันนะแต่ว่าเขาเขานี่จะเป็นเขามงกุฎนะครับ อันนี้ทำพิเศษให้พี่ฮาพี่ฮานนะครับนะจะเอาไปเมืองจีนนะครับเขามงกุฎนี่มันจะหายากหน่อยนะครับหายากเลยอันนี้นะ หายากเลยแหละนะ ผมจะทำออกมาอีกสองเล่มเขามงกุฎนี่กำลังกำลังจะส่งไปประกอบแต่ว่าจะเป็นกูละขานะครับเขามงกุฎเนี่ย อ่าเล่มนี้นี่ขายไปหกพันนะครับแต่ว่าไม่มีแล้วนะครับนะไม่มีแล้วสวยเลยครับอันนี้อยากจะเอาไปโชว์ที่บ้านเหมือนกันแต่ว่า วาสนามันจะจะจะได้ จะได้ไป ต่างประเทศก็ปล่อยมันไปนะฮะนะ ส่วนซองนี่ก็อ่าซองนี่ผมอันนี้อันนี้ฝีมือช่างแกะนะครับนะ ซองเป็นซองหนังแท้นะครับเนี่ยนะซองเป็นซองหนังแท้นะครับผมก็อันนี้มีเจ้าของแล้วอันนี้ยังโสดนะครับอันนี้นี่ถ้าใครเอาช่วงนี้โชคดีเลยนะครับปกติผมขายหกพันนะครับอันนี้นะไม่รู้ว่าช่วง ชุดนี้ขายได้ไงห้าพันแปลก แปลกใจตัวเองเหมือนกันนะเพราะว่ามันโดนมันโดนอันนี้ข่มนะมันโดนอันนี้ข่มว่างั้นนะ ก็อันนี้ก็เป็น มีดนะฮะเป็นมีดอ่ากุลขาด้ามเขาเขาควายนะครับนะ ยาวแปดนิ้วอันนี้ผมมีอยู่หลายเล่มเลยนะครับทำทำไว้นะครับเนี่ยทำไว้
อันนี้สันหนาเลยนะครับ
ครับงามนะครับอันนี้นะอ่างามเลยครับ อันนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับนะ ซื้อ
ด้ามเขาควายเนาะ
เอ่อซื้อไปซื้อไปเป็นรางวัลชีวิตนะครับอันนี้นะ นี่ผมจะขาย สามพัน ยังได้เลยนะตัวนี้นะครับ แต่ว่าช่วงปีใหม่อันนี้มีอยู่หลายหลายเล่มเนาะอ่ะอันนี้ทำทำเก็บไว้เนี่ยเป็นสิบเลยว่าจะให้มันเป็นของเก่านะครับอันนี้นะก็ลองเอามาขายก่อนไม่ซื้อไม่เป็นไรผมจะเก็บไว้อันนี้นะเก็บไว้สักสิบปี <laughs> เดี๋ยวช่วงนั้นจะขาย จะขายแพงกว่านี้เออครับผม
อันนี้อันนี้จะเอาไปโชว์ไว้บ้านเล่มหนึ่ง
อันนี้เมียขอไปเล่มละฮะไปไหนละ
นุ่น
อยู่นั่นเหรอเออเอามาอวดสิเอามาอวดนะเอาอยู่นู่นเหรอ
อามาแล้ว นั่นแหละ
ไหนของเมียอยู่ไหน
ที่ห่อกระดาษนี่ค่ะห่อกระดาษเนาะ เนี่ย
อันนี้อันนี้เมียอดใจไม่ไหวครับหลังจากที่ขอมาหลาย หลายเวอร์ชั่นแล้วก็เลย ให้ไปเล่มหนึ่งอันนี้เนี่ยครับ อันนี้ของของของแฟนผมอันนี้ที่น้องเจเขาแนะนำเมื่อเหรอ
เอ่อที่ที่น้องเจเขาทำ
อ๋ออันนี้ด้ามมันสั้นนะด้ามมันสั้นกว่านะ
ทำให้เล่มหนึ่งเออ เขาบอกว่านี่สงสัยผู้หญิงใช้
เอออันนี้อันนี้ก็ก็มีอยู่สองเล่มนะครับแต่ว่าจะทำออกมาอีกนะครับไอ้ขาไอ้ขาอูฐนี่
<laughs> เออ
ยังมีอยู่นะครับ ไอ้กระดูกขาอูฐนี่ยังมีอยู่ ผมจะทำออกมาแล้วก็ใบใบมีดใบอะไรก็ทำมีอยู่แล้วก็เพียงแต่ <laughs> มันใช้เวลานานครับไอ้นี่นะ มันใช้เวลานานแล้วก็ อ่าอะไรอ่ะมันใช้เวลานานแล้วก็ไอ้ทำยากนะครับนะราคามันสูงนะครับ อันนี้ไม่เป็นไรไม่เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขายอีก อีกคลิปหนึ่งผมจะขายหกพันนะครับนะแต่ว่าคลิปนี้ผมจะขายห้าพัน อ่าถ้าถ้าถ้าซื้อมาตอนตอนเนี้ย ก่อนปีใหม่นี่ผมขายห้าพันบาทนี่นะเอาเอาตกลงกันอย่างนี้เลยนะถ้าหลังปีใหม่นะครับหลังปีใหม่ไปนะปีหก หกห้าเนาะใช่ไหมหกห้าผมจะขายหกพันเก็บไว้ก่อนก็ได้ไม่เป็นไรนะตอนนี้ขายผิดราคา <laughs> เออไม่เป็นไร ตอนนี้พูดไปแล้วก็แล้วไปอ่าโอเคนะฮะ วันนี้ก็อำลาก่อนนะครับนะสนใจก็สั่งมาอย่าลืมกดติดตามนะครับช่างแกะนะครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า ห้า สี่ เจ็ด สอง ศูนย์นะครับกดติดตามนะครับมีอะไรดีๆเงี้ยของมันมีจำกัดนะครับจะได้ทันนะโอเคครับวันนี้อำลาก่อนนะครับสวัสดีครับ